วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโครงสร้างร่างกายที่เป็นพื้นฐานความงาม นอกจากผิวหนังที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดแล้ว ก็ยังมีผมเล็บปากและฟัน ซึ่งก็เป็นอวัยวะในโครงสร้างร่างกายที่สำคัญที่เราจัดไว้ในกลุ่มความสวยความงามเช่นเดียวกัน ผิวหนัง คือผิวหนังปกคลุมอยู่ทั่วร่างกายของเรา ซึ่งทำหน้าที่เป็นด่านแรกในการป้องกันอันตรายจากพวกแบคทีเรีย ไวรัสอีกทั้งยังมีระบบผิวหนังที่ทำหน้าที่ช่วยควบคุมการสูญเสียน้ำออกจากร่างกายควบคุมอุณหภูมิ และรับความรู้สึกอีกด้วย โครงสร้างของผิวหนัง Structure of Skin ผิวหนังมนุษย์แบ่งได้ 3 ชั้นเรียงจากชั้นนอกไปในสุดตามลำดับ ดังนี้ 1. หนังกำพร้า Epidermis 2. หนังแท้ Dermis 3. ผิวหนังชั้นไขมัน Hypodermis หรือ Subcutis หนังกำพร้า Epidermis เป็นที่รู้จักอีกชื่อว่า ผิวหนังขั้นตื้น หนังกำพร้าเป็นเนื้อเยื่อชั้นนอกสุดของผิวหนังที่ปกคลุมไปเกือบทั้งหมดของร่างกายหนังกำพร้านั้นไม่มีเส้นเลือด มาหล่อเลี้ยงจึงต้องรับสารอาหารจากหนังแท้เท่านั้น ในชั้นหนังกำพร้ามี เซลล์ที่ชื่อเมลาโนไซต์ melanocyte มีหน้าที่ในการสร้างเม็ดสี เมลานิน เมลานินที่ทำให้สีผิวของแต่ละคนมีสีที่แตกต่างกัน หน้าที่หลักของหนังกำพร้าคือการป้องกันอวัยวะภายในจากแสงแดดน้ำ และสารพิษต่างๆ รวมถึงเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายอีก ทั้งยังมีหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายด้วยการขับเหงื่ออีกด้วยนอกจากนี้ยังมีส่วนช่วยในการขับของเสียออกจากร่างกายด้วย หนังกำพร้า Epidermis ชั้นหนังกำพร้าประกอบด้วยเซลล์เรียงกันเป็นชั้นบางๆหลายชั้นที่สำคัญคือชั้นล่างสุด ซึ่งเป็นขั้นของเซลล์ที่ยังมีชีวิตมีการเรียงตัวเป็นชั้นเดียว และสามารถแบ่งตัวสร้างเซลล์ผิวทดแทนได้ตลอดเวลาชั้นบนสุดเป็นชั้นของเซลล์ที่ตายแล้ว และมีโปรตีนเคราติน เคราติน ซึ่งมีสมบัติกันน้ำมาแทรกแทนที่ไซโทพลาซึมเซลล์ชั้นนี้จะหลุดลอกออกเป็นขี้ไคล และถูกแทนที่ด้วยเซลล์ชั้นล่างที่แบ่งตัวขึ้นมาแทนที่ทุกๆ 28 วัน ดังนั้นหากเซลล์ผิวมีอัตราการแบ่งเซลล์ เพื่อผลัดเซลล์ผิวอย่างสม่ำเสมอผิวจะสดใสเปล่งปลั่ง หนังกำพร้า Epidermis ชั้นหนังกำพร้ามีความหนาโดยเฉลี่ยประมาณ 0.4 ถึง 1.5 มิลลิเมตร ความหนาของชั้นหนังกำพร้าจะแตกต่างกันไปในแต่ละบริเวณของร่างกายบริเวณฝ่ามือ และฝ่าเท้าชั้นหนังกำพร้าจะมีความหนามากไม่มีขน และรูขุมขนจึงไม่มีต่อมไขมัน และช่องเปิดสำหรับต่อมไขมัน แต่จะมีต่อมเหงื่อเป็นจำนวนน้อยมากส่วนบริเวณอื่น ๆ ของร่างกายผิวหนังชั้นหนังกำพร้าจะบางกว่าโดยเฉพาะบริเวณใบหน้าผิวหนังจะบางมาก แต่สามารถพบโครงสร้างและองค์ประกอบของผิวหนังครบได้แก่ต่อมไขมันต่อมเหงื่อช่องเปิดของต่อมเหงื่อและรูขุมขน
หนังแท้ dermis มีความหนาประมาณ 1-2 มิลลิเมตร มีคอลลาเจนและอีลาสตินแทรกอยู่ทำให้ผิวหนังมีความยืดหยุ่น และอุ้มน้ำ โครงสร้างสำคัญที่พบในขั้นหนังแท้คือต่อมเหงื่อ sweat gland ต่อมไขมัน sebaceous gland ปุ่มรากซน hair follicle หลอดเลือด blood vessel และใยประสาท nerve fiber ต่อมเหงื่อมีช่องเปิดที่ชั้นหนังกำพร้าเพื่อปล่อยเหงื่อออกมานอกร่างกายส่วนต่อมไขมันทำหน้าที่ผลิตซีบัม sebum และปล่อยออกสู่ภายนอกทางรูขุมขน ซีบัมทำหน้าที่เคลือบผิวหนังป้องกันไม่ให้ผิวหนังสูญเสียความชุ่มชื้น และช่วยเคลือบเส้นผมและขนให้เงางามนอกจากนี้ซีบัมทำหน้าที่เคลือบชั้นหนังกำพร้าเมื่อผสมกับเหงื่อจะทำให้ผิวหนังมีความเป็นกรดอ่อนๆ มีค่าความเป็นกรดเบสระหว่าง 4.5 ถึง 6.0 ซึ่งเป็นผลดีช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์
ผิวหนังชั้นไขมัน Hypodermis หรือ Subcutis ชั้นไขมันเป็นชั้นที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังเป็นชั้นที่มีไขมันสะสมประมาณครึ่งหนึ่งของไขมันทั้งหมด ในร่างกายพลังงานส่วนเกินจะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมในชั้นนี้ประโยชน์ของชั้นไขมันคือทำหน้าที่เป็นฉนวนความร้อนรับแรงกระแทกป้องกันอวัยวะภายใน และทำให้ผิวหนังเคลื่อนไหวได้ไม่ติดแน่นกับโครงสร้างได้ผิวหนัง นอกจากนี้ชั้นไขมันใต้ผิวหนังยังมีผลในด้านความสวยงามเช่น บริเวณแก้มหากไม่มีชั้นไขมันรองรับจะทำให้รูปหน้า ไม่สวยงามชั้นไขมันมีความหนามากน้อยแตกต่างกันในแต่ละคน และในแต่ละส่วนของร่างกายตนที่มีน้ำหนักเกินมักพบว่ามีไขมันสะสมในส่วนนี้เป็นขั้นหนา ผิวหนังชั้นไขมัน Hypodermis หรือ Subcutis ชั้นไขมันจะพบเจอได้มากในบริเวณสะโพกเอวต้นขาหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเซลลูไลท์เซลลูไลท์โดยเซลลูไลท์สามารถพบเจอได้ในบุคคลที่มีรูปร่างผอมด้วยเช่นกัน ผมคือขนที่งอกปกคลุมหนังศีรษะของเรา เล็บคืออวัยวะหนึ่งของร่างกายที่ปกคลุมบริเวณปลายนิ้วมือ และนิ้วเท้าเป็นส่วนของเซลล์ชั้นหนังกำพร้าที่ตายแล้วประกอบด้วยโปรตีนชนิดหนึ่งชื่อว่าเคราตินอัดแน่นเป็นแผ่นแข็งติดชั้นหนังกำพร้า ปากหรือช่องปากเป็นอวัยวะของสิ่งมีชีวิตโดยทั่วไป ใช้กินอาหาร และดื่มน้ำเป็นจุดเริ่มต้นของระบบย่อยอาหาร ฟันเป็นอวัยวะที่เจริญเติบโตมาจากเนื้อเยื่อชั้นนอก ectoderm เช่นเดียวกับผิวหนังหรือเกล็ดปลาฟัน เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งในระบบย่อยอาหารหน้าที่หลักของฟันคือฉีกบดอาหารให้คลุกเคล้ากับน้ำลาย และนอกจากนี้ยังมีส่วนสำคัญในการพูดออกเสียงด้วย